สมมติว่าหน้าครูวันเป็นดวงอาทิตย์แล้วตัวเราเนี่ยตัวเราที่นั่งอยู่บนโลกแล้วมีดวงจันทร์แบบโคจรผ่านมา มันก็จะบังโอเคไหมคราวนี้หน้าครูวันจะมองไม่ค่อยเห็นแล้วว่ามันก็จะบังแล้วก็เคลื่อนที่ผ่านไป
นี่คือเกิดสุริยุปราคาข้อนี้ถามว่ากอไก่ขอไข่คอควายงองูเนี่ยข้อไหนถูกต้องบ้างให้ตอบมาเลยอาจจะมากกว่า1ข้อก็ได้2ข้อก็ได้3ข้อหรือ4ข้อก็ได้ลองดูข้อนี้ไม่ยากค่ะข้อนี้เดี๋ยวครูวันสรุปให้เนาะดูไปพร้อมกันเลย ขอสรุปหน้านี้นะขอสรุปหน้านี้ คราวนี้เดี๋ยวค่อยกลับไปดูในโจทย์เนาะคราวนี้เรื่องนี้เราต้องรู้อะไรเรื่องนี้เราต้องรู้อะไรข้อสอบที่จะออกก็คือจะชอบออกว่าในแต่ละ ตำแหน่งเกิดอะไรขึ้นบ้างสิ่งหนึ่งเราต้องรู้เนาะอันนี้โลกแน่นอนใช่ไหมอันนี้คือโลกแน่นอนอันนี้คือ พระจันทร์เนาะ Sun Moon Earth ใช่ไหม Sun Moon Earth เรารู้สิ่งที่ต้องรู้ก็คือหนึ่งเรื่องที่ออกสอบค่ะปีนี้ Pre-test สตรีวิทย์มี Pre-test สวนกุหลาบก็มีถามสตรีวิทย์ ก็มีถามเนาะก็คือเรื่องน้ำเกิดน้ำตายพวกนั้นเนาะเรื่องน้ำเกิดน้ำตายก็คือถามในแนวแบบนี้ในแนวนี้เนาะในแนวเส้นตรงพวกนี้เขาเรียกว่าแรง tidal ถ้าใครได้ดู EP เนาะกลับไปดูได้ใน YouTube ควรสรุปไว้ละในแนวนี้ไม่ว่าจะ พระจันทร์อยู่ตำแหน่งไหนมันจะมีแรงดึงดูดระหว่าง3อย่างนี้ก็คือ Sun Moon Earth 3อย่างนี้ถ้าอยู่ในแนวเดียวกันมันจะเกิดน้ำขึ้นสูงสุดก็คือน้ำลงก็ลงต่ำสุดเขาเรียกว่าวันน้ำเกิดค่ะพวกนี้คือวันน้ำเกิด แยกเป็น2กรณีกรณีแรกก็คือตำแหน่งกอไก่ก่อนเลยตำแหน่งกอไก่ก็คือถ้าเป็น Sun Earth Moon นี่คือตำแหน่งกอไก่เนาะตำแหน่งกอไก่ถ้าเป็นแบบนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรเอ่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออย่าลืมว่าโลกจะ แกนโลกเอียงเนาะถ้าเราอยู่ฝั่งนี้ถ้าเราอยู่ฝั่งนี้คนควรน่าเกลียดอีกแล้วเนาะถ้าคนอยู่ฝั่งนี้เราก็จะมองเห็นดวงจันทร์ค่ะแสดงว่า ดวงจันทร์อยู่ใกล้เราคิดงี้ก็ได้ดวงจันทร์อยู่ใกล้เราจะเห็นพระจันทร์เต็มดวงเพราะฉะนั้นพระจันทร์เต็มดวงตำแหน่งกอไก่สิ่งที่เกิดขึ้นคือขึ้น15ค่ำเห็นไหมตัวนี้คือขึ้น15ค่ำ นั่นคือตำแหน่งกอไก่อยู่ในแนวเดียวกันขึ้น15ค่ำทำให้เกิดอะไรได้อีกทำให้เกิดอะไรได้อีกฝั่งนี้ขึ้น15ค่ำอย่าลืมว่าเราเห็นพระจันทร์เต็มดวงคืนนั้นอาจจะถูกบดบังได้โอเคไหมบดบังได้ก็คือจะเกิดจันทรุปราคา จันทรุดวงจันทร์เกิดกลางคืนเคยเห็นดวงจันทร์มาก่อนแล้วบ้านเราเรียกอะไรเนาะภาษาไทยเขาเรียกราหูอมจันทร์ใช่ไหม จันทรุปราคา นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นได้สิ่งที่เกิดขึ้นได้ในทางตรงกันข้ามถ้าเป็นตำแหน่งคอควายตำแหน่งคอควายนะคอควายเมื่อกี้กอไก่อันนี้คอควายถ้าอยู่ตรงนี้ สิ่งที่สัมพันธ์กันจะเป็น Sun Moon Earth Sun Moon Earth Sun Moon Earth เนาะนั้นสิ่งที่สัมพันธ์กัน Sun Moon Earth ในแนวแบบนี้ ถ้าเราอยู่กลางคืนเอาคนสีดำนะ คนสีดำอยู่ฝั่งนี้นะ อย่าลืมว่าคนสีดำจะมองไม่เห็นดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์อยู่อีกฝั่งหนึ่งเวลากลางคืน เราก็มองไม่เห็นดวงจันทร์ด้วย เพราะดวงจันทร์อยู่ไกลเราออกไป อันนี้จะเป็นแรม 15 ค่ำค่ะ ตัวนี้จะเป็นแรม 15 ค่ำ โอเคไหมอันนี้จะเป็นแรม 15 ค่ำก็คือกลางคืนจะเป็นแรม 15 ค่ำก็คือเป็นคืนเดือนดับเห็นปะคืนเดือนดับข้างบนก็คือจะเป็นจันทร์เพ็ญอันนี้คือเป็นคืนเดือนดับ คืนเดือนดับก็คือมองไม่เห็นดวงจันทร์นั่นเอง สิ่งที่เกิดขึ้นจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง บ้านเราไม่เต็มดวง สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถ้าสมมุติว่าหน้าควรเป็นดวงอาทิตย์แล้วกันเนาะ สมมุติว่าหน้าควรเป็นดวงอาทิตย์แล้วตัวเราเนี่ย ตัวเราที่นั่งอยู่บนโลก แล้วมีดวงจันทร์แบบโคจรผ่านมา ดวงจันทร์เนาะ หมุนโคจรผ่านมา มันก็จะบัง มันก็จะบัง โอเคไหมคราวนี้หน้าควรจะมองไม่ค่อยเห็นแล้วว่า มันก็จะบังแล้วก็เคลื่อนที่ผ่านไป โอเคไหมนี่คือเกิดสุริยุปราคา นี่คือเกิดสุริยุปราคา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดได้ก็คือเกิดสุริยุปราคา สิ่งที่เกิดขึ้นได้คือสุริยุปราคา เพราะฉะนั้นสุริยุปราคาครั้งล่าสุดเต็มดวงที่ทางด้านล่างลงไปเนาะสิงคโปร์บ้านเราเห็นแค่บางส่วน ก็คือเมื่อวันที่ 16 ธันวา สิ่งสำคัญที่ออกข้อสอบปีหลังๆ คือไม่ใช่2เรื่องนี้แล้ว ไม่ใช่2เรื่องนี้แล้ว นี่คือสิ่งที่ควรต้องตามเทรนมากว่าเด็กๆจะไปเจอข้อสอบแบบไหน เรื่องนี้จะอยู่ในจริงๆอยู่ในม.3 ค่ะ ก็คือเรื่องแรง tidal มันคือแรง tidal ก็คือน้ำขึ้นน้ำลงสูงสุดค่ะ จะเกิดที่ตำแหน่งกอไก่และคอควายโทษทีกอไก่และคอควาย ขอให้3อย่างเนี้ยอยู่ในเส้นเดียวกันเนาะ ไฮไลท์สีเหลืองทับไปเลยแล้วกัน อันนี้คืออยู่ในเส้นเดียวกัน นี่คือน้ำขึ้นน้ำลงสูงสุด น้ำขึ้นน้ำลงสูงสุดเนาะ ขอให้มันอยู่ในแนวนี้ แต่ถ้าน้ำขึ้นน้ำลงต่ำสุดต้องอยู่ในแนวตั้งฉากค่ะ ต้องอยู่ในแนวตั้งฉากกัน เพราะฉะนั้นน้ำเกิด ถ้าเป็นวันน้ำเกิด เขาเรียกน้ำเกิดเนาะ น้ำขึ้นน้ำลงสูงสุด ดวงจันทร์จะอยู่ในตำแหน่งกอไก่และคอควาย ถ้าเป็นวันน้ำตาย ถ้าเป็นวันน้ำตายเนาะ ดวงจันทร์จะอยู่ในตำแหน่งขอไข่และงองูเห็นไหมอันนี้คือเรื่องที่มีเสริมขึ้นมา โอเค เพราะฉะนั้นข้อ4ไม่ยากเลย ข้อ4ไม่ยากเลย โอเค ข้อ4ขอย้อนกลับไปเมื่อกี้ตัวอย่างเนาะ เพราะฉะนั้นในตำแหน่งกอไก่เป็นวัน เดือนดับเป็นวันเดือนดับเพราะฉะนั้นกอไก่ผิดใช่ไหมกอไก่ผิดมันต้องเป็นพระจันทร์เต็มดวงเพราะฉะนั้นกอไก่ผิดเนาะเป็นพระจันทร์เต็มดวงเนาะอันนี้คือเป็นเต็มดวง ส่วน ขอไข่วันน้ำตายจำได้ไหมวันน้ำตายวันน้ำตายตั้งฉากค่ะวันน้ำตายตั้งฉากน้ำตาย2วันเลยขอไข่และ งองู2ข้อนี้ถูกทั้งคู่ถูกทั้งคู่เกิดสุริยุปราคาได้สุริยุปราคาเนาะก็คือ ต้องเกิดขึ้นเมื่อมี ดวงจันทร์มาบังเมื่อมีดวงจันทร์มาบังโอเคไหมเพราะฉะนั้นมีโอกาสเกิดสุริยุปราคาได้ถูกต้องขอไข่คอควายและงองูมีคนตอบถูกทั้ง3ข้อเก่งมากๆ